ทีนี้ค่ะอีพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดพังงากันบ้างไปทำไรไปจิบกาแฟเล่เข้านางห้งก็ว่านะคะเขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยเป็นเจ้าของร้านเนี่ยเป็นช่างภาพที่ว่าก่อนหน้าเนี่ยทำงานฟรีแลนซ์นะคะ
เบื่อแล้วอยู่ในเมือง
แล้วก็เบื่อ ทุ่มงานในจังหวัดภูเก็ตนะคะกลับบ้านเกิดไปเปิดร้านกาแฟในสไตล์มินิมอลค่ะ
ครับ อยู่ข้างในอยู่ที่ริมถนนสายนบปริงน้ำตกซ่องแพรกบริเวณบ้านโรงกลวงหมู่ที่8ตำบลนบปริงอำเภอเมืองพังงานะครับ
ค่ะ
ถ้าผ่านไปจะมีร้านกาแฟเล็กๆสไตล์มินิมอลนะครับเล็กๆเลยนะครับถือว่าร้าน
อืม ค่ะ
Seed Cafe Seed นี่ไม่ได้แปลว่าเจ็บนะไม่ใช่ seed เจ็บนะ
ซีดก็มาเล็ดใช่ไหม
seed เนี่ย seed นี่เมล็ดพันธุ์นะครับ
ค่ะ
Seed คาเฟ่ก็เมล็ดพันธุ์กาแฟนั่นเองนะครับ
ค่ะเขาบอกว่าแม้ว่าร้านจะเป็นขนาดเล็กนะคะแต่ว่าก็มีจุดเด่นมีความตกแต่งแบบเรียบง่ายแล้วก็พบว่าบรรยากาศเนี่ยไม่ธรรมดาเลยทีเดียวค่ะโดยร้านนะคะจะเป็นตั้งอยู่ในพื้นที่สีเขียวของต้นไม้แล้วก็พืชผักพื้นบ้านทางด้านประตอกเรียกประตอกนะ
ปลาตกครับ
จะเห็นทิวเข้าลูกหนึ่งที่ว่ามองดูกับว่าผู้หญิงเนี่ยนอนเข่งก็เห็นองค์เห็นเอวเลยนะ
ปลาออกปลาออกไม่ใช่ปลาตก
ออกประออกใช่ไหมโอเคเข้าไปค่ะเห็นผู้หญิงเหมือนกับว่าเป็นภูเขาเนี่ยถ้าว่าจินตนาการแค่เหมือนกับว่าผู้หญิงนอนตะแคงเห็นองค์เห็นเอวเลยนะ
<laughs> ครับ นอนเซ็กซี่อยู่เลยนะครับ
ค่ะเขาเรียกว่าเข้านางห้ง
บรรยากาศ เข้าหนังห้องนั่นเองบรรยากาศในช่วงเช้าๆจะมีภาพของทะเลหมอกและก็พระอาทิตย์ขึ้นมาจากแนวภูเขาประกอบกันเป็นภาพที่สวยงามนะครับดื่มด่ำไปเลยหากใครมาได้จิบกาแฟตอนเช้าๆชมทะเลหมอกแล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นเมื่อก็เติมเต็มความสดชื่นให้กับชีวิตได้เป็นอย่างดีเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะมาเลยความเป็นมากันบ้างค่ะพี่อูเขาบอกว่าเจ้าของร้านเนี่ยชื่อว่าคุณศักดาเครือทองค่ะอายุ45ปีท่านก็ได้เล่านะคะว่าตัวเองกับแฟนเนี่ยเป็นคนจังหวัดพังงาเลยแรกก่อนนะคะทำงานเป็นช่างภาพอิสระการรับถ่ายงานฟรีแลนซ์ทั่วไปในจังหวัดภูเก็ตด้านของผีผู้หญิงค่ะทำงานโรงแรมก็ทำมาหลายปีจนเกิดความรู้สึกเบื่อกับการใช้ชีวิตในเมืองใหญ่ปะนั้นแหละแล้วก็คนในครอบครัวเขาบอกว่าผีผู้หญิงเนี่ยมีที่ดินอยู่นะคะเป็นพื้นที่ทางขึ้นน้ำตกสองแพรกก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของเกี่ยวกับการผจญภัยชื่อดังของจังหวัดพังงาเลย
เห็นแล้วอยากไปเลยนะ ครับ
พอมาเลด้านของที่ตั้งนะคะก็เลยชอบที่นี่ก็คิดเลยแหละตกลงปลงใจกันว่า อีออกมาจากจังหวัดภูเก็ตนะคะถุมงานในจังหวัดภูเก็ตกลับบ้านเกิดเพื่อที่จะมาพัฒนาพื้นที่ทำร้านกาแฟเล็กๆและก็ปลูกพืชผักสวนครัวค่ะ
ครับ ครับ
โดยที่ร้านทำอะไรมั่งค่าอะไรมั่งคะพี่บาอู
ก็มีหลายอย่างนะครับมีขนมมีกาแฟมีเบเกอรี่ทำเองในครอบครัว
ค่ะ อืม
ยังมีอาหารตามสั่งนะครับไว้คอยบริการแถมด้วยบริการเต็นท์จุดกลางเต็นท์ที่พักค้างคืนไว้ให้คนที่ยากมาพักค้างคืนเนี่ยมาชมทะเลหมอกแบบนี้โอ้ยสวยงามจริงๆนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ว่าเช้าๆเนี่ยเขาว่าบรรยากาศของพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยก็สวยมากแล้วก็กาแฟเขาก็มีจุดเด่นนะเขาบอกว่ามีรสชาติเข้มข้นแล้วก็กลมกล่อมด้วยค่ะใครผ่านไปผ่านมาก็อยากให้ลองแวะเล่นะสำหรับร้านซีดคาเฟ่ค่ะ
อยู่บ้านโรงกลวงหมู่ที่8ตำบลนบปริงอำเภอเมืองพังงานั่นเองนะครับ